สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ สบายดี สวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวจอนนี่อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้กะบ่มีหยังหลาย มาปลูกแก่นผักนะพี่น้องเนาะ นี่ ผักเฮาก็มีหลายอย่างนะพี่น้อง แล้วก็มีผักสลัดพี่น้อง แล้วก็มะเผ็ด มะอึ มะเขือ หอมป้อม หอมซี แล้วก็มีผักบุ้งพี่น้อง แล้วก็จะมีผักนางตู้หรือว่าใบแมงลักนะพี่น้องเนาะ เฮาสิปลูก กับมื้อนี้ก็ฝนตกเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย สากกะเซา ตอนนี้ก็ยังตกแยะๆ อยู่พี่น้อง ดินซุ่มนี่นะ ปลูกหยังคักหยังขึ้นไวนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ปลูกซุปีซุปี แต่ละปีก็ต้องหดน้ำดินซุ่มๆ มันค่อยขึ้นไว อันนี้เฮาบ่ต้องหดน้ำหลาย ดินก็ซุ่มแล้วนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดอันก่อนพี่น้อง ขุดอันก่อน โอ้ยเนาะ โอ้ย ขี้หิน ฝนตกเบิดมื้อ ไปไสก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ลำบากเลยยามฝนนี่นะ หนานนี่ก็เป็นอีพ่อปลูกไว้ เพิ่นยังบ่ใส่ฝุ่นขี้งัว เจ้านี่จะเอาฝุ่นขี้งัวเนี่ยปก จั่งค่อยขึ้นงามขึ้นไวพร้อม ขี้งัวก็ไปขอเพิ่นพี่น้องเอ้ย ยอดก็บ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ย หาสิไปไสก็ยากลำบากนำฝน สิไปหาอยู่หากินก็ไปบ่ได้ ฝนเนาะ ยอดก็แฮงตกพี่น้อง หรือเป็นนำพี่น้องฟังจอนนี่บ่ฮู้เรื่องบ่ จนอันเจ๊พอลล่าบอกให้จอนนี่เปิดช่อง จอนนี่ว่า อ้าว สิเปิดได้บ่พี่น้อง เบิ่งเสียงเจ้าของก็จั่งใดบุ เสียงบ่ม่วนแหม เวลาอันจอนนี่ร้องเพลงหรือว่าอัดคลิปอีหยังก็สิมาฟังเสียงเจ้าของ อ้าว เสียงบักอันนี้คือบ่ม่วนคักแท้ นี่พี่น้อง โอ้ยเนาะ เฮ็ดหนานใหญ่ๆ เลยพี่น้องเนาะ แม่นแนวใดแท้ <laughs> มาเฮ็ดสวนซอยแหน่พี่น้อง ปลูกผักไว้กินเองนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปซื้อเพิ่น จักเสียงไก่ เสียงนก เสียงกา พี่น้องเอ้ย เสียงดังแซวๆ ขุดเฮ็ดหนานก่อนแล้วค่อยมาปลูก ค่อยมาหยอดเม็ด ค่อยมาแปลงหนานเนี่ย ค่อยมาหยอดเม็ดนะพี่น้องเนาะ แปลงหนานก่อน อันนี้ก็เป็นหนานผัก กำลังแปลงหนานอยู่พี่น้อง อันนี้เป็นหนานที่พ่อปลูกไว้แล้ว เป็นผักกาดขาวก็ บัวเพิ่นบ่เอาขี้งัวปกเนาะ เลยบ่ค่อยงามปานใด ต้องเอาขี้งัวปกพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ข้างล่างก็เป็นเบี้ยยางกำลังกล้าอยู่พี่น้อง ใหญ่จักหน่อยก่อน สิเอามา ซื้ออันมาแล้ว สิมาซีดอันนั้นใส่ ให้เพิ่นงามแล้วจั่งสิค่อยอันติดตาเนาะพี่น้องเนาะ เอามากล้าให้ใหญ่จักหน่อยค่อยติดตา เบี้ยยางก็ไปเก็บเอาอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง บ่ได้ไปเอาอยู่ไสไกล เก็บเอาอยู่แถวสวนเพิ่นหั้นแหละ สวนผู้ใดที่เพิ่นต้นใหญ่เพิ่นมีแก่นแล้วหล่นก็สิป่งเบี้ยขึ้น เฮาก็ไปเก็บเอามากล้าเนาะ กล้าแล้วก็สิเอามาติดตา คือหนานใหญ่คักแท้ หนานใหญ่คือคนเลยพี่น้องเอ้ย ให้ดินแตกออก เอาสับสับสับก้อนใหญ่ๆ นี่ออกให้มันแตกเป็นละเอียด ปลูกผักสิได้ง่ายพี่น้องเอ้ย ฝนนี่ก็ตกเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย ไปไสก็บ่ได้ ไปไสก็ลำบากลำบนเนาะ โอ้ย วันนี้ก็สิมาปลูกเลยพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นแก่นสลัดเนาะ โรยลงไปพี่น้อง โรยลงไปกะพอดีหั้นแหละ กะว่าบ่หนา แล้วก็กะว่าบ่บางนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าขึ้นแล้วเราก็จะไปบงอยู่ เนี่ย คือแบบนี้นะพี่น้องเนาะ คันใหญ่จักหน่อยเราก็สิเอาไปบง เราสิซ้อมซ้อม แล้วก็สิไปบงใส่ ไปยายใส่ เราก็สิเอาออกมาปลูกต่างหาก แบ่งออกมา นี่ก็คือเราหว่านแก่นซื่อๆ ให้ขึ้นต้นใหญ่แล้วค่อยออกมาปลูกต่างหาก เอามาบงหรือว่าเอามากล้านะพี่น้องเนาะ โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย ขุดเดี๋ยวนั้นก็เมื่อยเลย แดดซาพี่น้องเนาะ อีตนผู้เพิ่นเกี่ยวข้าวเด้ ผู้เพิ่นเกี่ยวข้าวก็ ข้าวเพิ่นก็อีตนข้าวเพิ่นนะพี่น้อง มุ่นอบยอบมันเลย อันนี้เป็นหอมป้อมพี่น้อง แช่น้ำก่อน ค่อยเอามาปลูกก็ขึ้นไว แต่ว่าอีพ่อปลูกแล้ว ตัวนี้สิเอาไว้ปลูกเทื่อหน้า กินหนานนั้นเบิดแล้วค่อยปลูกอีก อันนี้เอาไว้ปลูก นี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นหอมซีเนาะ ใส่หลายๆ โลด หอมซีนี่ปลูกหลายๆ โลดพี่น้อง เพราะว่าเจ้านี่มักกิน ใส่นึ่งปูนึ่งปลาเนาะ โอ้ย หนานนี่สิทั่วอยู่ดอกพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผักเผ็ดมะเขือที่ปลูกหนานต่อไปต่างหากแหละ หว่านมันโลดเสียดาย พอดีหว่านส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ตัวนี้บ่ได้ใส่เครื่องยอดเด้อ กะเอาเลยพี่น้อง กะเอาว่าตัวนี้เคยเฮ็ดมา ใส่ฝุ่นปกนะพี่น้องเนาะ ค่อยขึ้นง่าย ค่อยขึ้นงาม คันเฮาบ่ใส่ฝุ่นปกผักเฮาสิบ่งาม เห็นบ่ หนานข้างๆ ตัวนี้อีพ่อใส่ บ่ใส่ฝุ่นนะ ขี้ร้าย ที่ซื้อผักกาดขาวมาบงอีกพี่น้อง มาหว่านอีกหนานหนึ่ง อันนี้เป็นสลัด ผักสลัด เดี๋ยวใส่ฝุ่นให้อีพ่ออยู่ดอกหนานนี้ เดี๋ยวใส่ฝุ่นของตัวนี้แล้วก่อน หมากพริกมะเขือก็สิหว่านพี่น้อง หว่านแบบนี้แหละ ให้ขึ้นมาเป็นเบี้ย พอเอาไปปลูก เฮาขุดเอาไปปลูกใส่เป็นหลุมต่างหากเนาะ หว่านจ้ะพี่น้อง นี่ก็เป็นแก่นมะเผ็ดมะเขือพี่น้องเนาะ หว่านมะเผ็ดมะเขือใส่นี่ก่อน แล้วเราค่อยไปนั่น ค่อยใส่ฝุ่นปกอีกเทื่อนึง ผักบงสิปลูกหนานนี้แน่ แล้วก็ไปปลูกพู้นแน่พี่น้อง อีกหนานหนึ่งอยู่พู้น ส้นท้ายพู้น พอฮอดยามบงตัวนี้ก็สิไปบงพู้นละ บงพู้น ส้นท้ายสุดพู้นพี่น้อง แล้วก็สิบงตามร่องผักนี่อีกแน่ บ่อนว่างก็หลายอยู่ นี่เป็นแก่นมะเขือเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นมาแล้วก็ซ้ำสิบงเลยพี่น้อง เฮาสิไปขุดขุมบงเป็นขุมเป็นขุมต่างหากเด้อ ใส่แม่นกับปลูกผักบงเลยพี่น้อง ผักบงตัวนี้ใส่ขุมละสอง ใส่ขุมละสองนะพี่น้องนะ หรือว่าเฮาหยอดหยอดหยอดมาก็ได้ หยอดหยอดเอาก็ได้ สิเฮ็ดเป็นขุมละสองก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ผักบงนะ หรือสิหยอดเอาแบบนี้ก็ได้ หรือสิเจาะเป็นขุมก็ได้ หรือสิเอาไม้มาเฮ็ดแบบนี้ก็ได้พี่น้องนี่ ปลูกได้หลายแบบนะพี่น้องเนาะ แล้วแต่สะดวก แบบนี้แล้วก็โหยใส่ตามร่องนี้มาแบบนี้ก็ได้พี่น้องนี่ แล้วแต่สะดวกไผสะดวกมันเนาะพี่น้องเนาะ สะดวกไผสะดวกลาว ไผมักแบบใดก็ปลูกแบบนั้น ใส่นี่ก็ใส่บ่หนาดอก ใส่บางๆ หยอดเอาเลยพี่น้อง บ่อนมันง่ายเนาะ ดินมีขี้กระเดือนพี่น้องเอ้ย ปลูกผักงามแฮง เป็นดินมีขี้กระเดือนนะ เดี๋ยวสิมารีวิวตอนขึ้นให้พี่น้องเบิ่งเด้อ แล้วก็สิรีวิวตอนบงผักอีกเทื่อหนึ่ง หยอดไปเลย จอนนี่เคยปลูกสุปีสุปุย ปลูกอันใดก็งามคือผักบงเลยนะ ปลูกง่ายง่ายพี่น้อง ง่ายสุดอยู่นำผักบงนี่เด้อ ใส่ฝุ่นขี้งัวนะพี่น้องนะ ฝุ่นอันผักเฮาได้งามๆ ขึ้นมา ใส่ขี้งัวโปกแก่นผักเฮาแหละ แล้วก็ซื้อโคลิดอนมาหวดนะพี่น้องนะ เพราะว่าตอนยังบ่ขึ้นเฮาหวดบ่ให้มดมาตอมแก่นมัน ถ้าขึ้นแล้วเฮาก็ปล่อยเลยแบบนั้นนะ เพราะตอนยังบ่ขึ้นมดสิมาเอาแก่นผักเฮาไปเบิด มดนี่ตัวดีเลยพี่น้องเอ้ย มาลักแก่นผักไปดีๆ ก็ เฮาต้องจัดการมันด้วยโคลิดอนหวดเนาะ ตอนที่แก่นผักเขายังบ่ขึ้นเนาะ แก่นผักขึ้นแล้วก็หายห่วงได้ ขี้กระเดือนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ดินงามเนาะ ขี้กระเดือนหลาย ปลูกหยังก็งาม ถ้าดินงาม พี่น้อง ตัวนี้ลืมบอกเนาะ ถ้าดินบ่เปียกหั้นนะ เฮาต้องหดดินเปียกๆ ก่อนค่อยหว่านแก่นผักเด้อ แต่ว่าดินตัวนี้หั้นเปียกดีแล้ว ตัวนี้ก็เลยบ่หด เพราะฝนตกนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวปลูกแล้วเฮาค่อยเอาน้ำหวดบาดเดียว โอ้ยนะพี่น้องเนาะ ส่วนสิได้กินผักก็แม่นของง่ายเด้อ แต่เฮาปลูกเองเนาะ ปลอดสารพิษนะพี่น้องเนาะ ขุดขุมปลูกแก่นหมากอึก่อนพี่น้อง ในจุดนี้สิขุดขุมปลูกแก่นหมากอึเด้อพี่น้องเด้อ คันว่าหมากเผ็ดหมากเขือก็ขุดขุมแบบนี้แหละ พอเพิ่นขึ้นประมาณส่ำนี้พี่น้อง เฮาก็สิเอามาบงแบบนี้ ตอนนี้เฮากำลังกล้าแก่นอยู่เนาะ ใส่ฝุ่นลงไปจักหน่อย อันนี้ก็เป็นแก่นหมากอึของเฮาเด้อพี่น้องเนาะ โอ้ ลืมอันเอะ ลืมผักนางตู้อยู่ใน ไปเอาผักตู้ ยากให้พี่น้อง โอ้เด้ ปล่อยเพิ่นแกะให้มีบ่แกะเนาะ ใส่ขุมละสองแก่นนะพี่น้องเนาะ ใส่ขุมละสองแก่นก็พอ แล้วก็เอาดินปก เอาฝุ่นใส่เวลาเพิ่นขึ้น เวลาเพิ่นงอกฮากหั้นนะพี่น้อง จะได้งามๆ จะได้งอกฮากบ่งใบไวๆ ไผจะใส่เท่าใดก็ได้ แต่ว่าจอนนี่จะใส่ขุมละสองแก่นเนาะ ปลูกเอาห่างพี่น้อง เพราะเพิ่นขึ้นเครือมา เครือเพิ่นสิลามแฮง ก็สิเอาเครือลามออกนอกพุ้นแหละ นี่พี่น้อง หนานสุดท้ายแล้วเด้อ มื้อนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ป้าซำท่าเฮ็ดหนานคักขนาด โอ้ย อยากกินข้าวกันเลยพี่น้อง พี่น้อง ถ้าจอนนี่เฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าจอนนี่เว้าบ่ม่วนหรือว่าบ่เข้าหูหรือว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆ โอ้ย พี่น้อง หนาน หนานนี่งามๆ พี่น้อง หนานนี่น้อยเอาเปาะเป็นตาแพงเนาะ <laughs> เล่นขี้ดินปานเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย กินข้าวเบิ่งเด้อ สิติดมือเด้อบาดนี้ โอ้ยเนาะ แล้วเลยพี่น้อง สวนผักบ่าวจอนนี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ สวนผักบ่าวจอนนี่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ปลูกหลายอย่างพี่น้อง เดี๋ยวสิปลูกที่ฝั่งพุ้นอีกอยู่ แล้วก็มีเป็นเบี้ยยางพี่น้องเนาะ เก็บแก่นมาปลูกมาเบี้ยเอา มาก้านเอาเนาะ มาปลูกเอาพี่น้อง บ่ได้ซื้อเพิ่นดอก แล้วเราค่อยมาอันติดตาทีหลังปานนี้นะ ก้านก็มีประมาณ 3,000 เบี้ยเลยพี่น้อง หลายๆ ผักเขาก็มีหลายอย่างพี่น้อง พอดีปลูกแล้ว พอดีฝนกำลังเริ่มตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไสก็บ่ได้ ฝนตกเบิดมื้อ กลางคืนเพิ่นบ่ตกเนาะ มาตกกลางเว็น ตกแยบๆ แยบๆ ตกพอเพาะตัวให้ไปไสบ่ได้ซื่อๆ เนาะ สิตกแฮงก็บ่ตกหั้นนะพี่น้อง สำหรับนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนี่ให้คลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้จอนนี่ก็กราบคำว่า สบายดี สวัสดีครับ